อนหมดเลยว่าช้างเป็นโตจังสันจังสี่พี่น้อง ตัดความตัดกิเลสของคนเฮาได้สิบ่มีความวุ่นวายเลยบ่พี่น้อง พระอริยะเจ้าน่ะเพิ่นอยู่ ตอนหมดเลยว่าช้างเป็นโตจังสันจังสี่พี่น้อง เพราะว่า บ่ฮู้ความเป็นจริงน่ะ ความวุ่นวายคนของโลกมนุษย์เฮาเสมอเนี่ย คันตัดบางนี้ได้ ยังเป็นยังเป็นผู้หลงอยู่พี่น้อง แถมยังบอดนี่ล่ะ มีคำสร้าง ผู้คนน่ะคำไปถึงหัวก็ว่าช้างคือจอมปลวก ผู้คนคำไปถึงท้องก็ว่าช้างคือกระทบเพราะว่า บ่ฮู้ความเป็นจริงน่ะ ความวุ่นวายคนของโลกมนุษย์เฮาเสมอเนี่ย คันตัดบางนี้ได้ เป็นหลายปานใดก็บ่มีการ ทะเลาะเบาะแว้งกันดอกพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเข้าถึงความเป็นจริงแล้ว แต่ไทเฮาเนี่ย เพราะฉะนั้นที่พระพุทธเจ้าชี้ให้น่ะ มันแม่นหมดแล้วพี่น้อง แต่บอดมองบ่ออก บ่เชื่อพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเพิ่นเป็นผู้ตาดี เพิ่นว่าต้นเหตุของความวุ่นวายอยู่พู้นอยู่ตรงกิเลสก็เลยเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน เพราะว่าต่างคนต่างคนตาบอดบางทั้งหัวบนหล่นใส่หัว แต่คนตาบอดต่างคนต่างบ่เห็นเนาะ ก็เลยเกิดการ ทะเลาะกันขึ้นมาเนี่ย ต่างคนต่างตาบอดก็เลยบ่ฮู้ โลกมนุษย์เฮาวุ่นวายจังซี่ก็ ต้นเหตุก็คือกิเลสนี่ล่ะพี่น้อง แต่คนเฮาตามวุ่นวายทั้งโลกเฮาจังซี่คือกันล่ะ ต้นเหตุต้นตอของมันคือกิเลสพี่น้อง แต่คนเฮาบ่เชื่อ แห่งไปสนองกิเลสเพราะว่า บ่ฮู้ความเป็นจริงน่ะ ความวุ่นวายคนของโลกมนุษย์เฮาเสมอเนี่ย คันตัดบางนี้ได้ จากความเป็นจริงคือหยัง คือกันกับคนตาบอดไปเถียงกันใต้ต้นบักม่วงพี่น้อง เถียงไปเถียงมาบักม่วงหล่นใส่หัว เป็นหลายปานใดก็บ่มีการ ทะเลาะเบาะแว้งกันดอกพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเข้าถึงความเป็นจริงแล้ว แต่ไทเฮาเนี่ยบางทั้งหัวบนหล่นใส่หัว แต่คนตาบอดต่างคนต่างบ่เห็นเนาะ ก็เลยเกิดการ ทะเลาะกันขึ้นมาเนี่ย ใส่หัว แต่ก็ยังบ่เชื่อเนาะ ย้อนคนตาบอดบ่เชื่อคนตาดี มันก็เลยไปกันใหญ่แล้วบัดนี้ แห่งไปสนองกิเลสอีก มันก็แห่งเพิ่มความวุ่นวายขึ้นมาอีกพี่น้อง คือคนตาบอดละ พอธรรมชาติผลสุดท้ายก็ตามไปแก้ปัญหาตรงที่ เพิ่นฮู้ว่าความเป็นจริงมันบ่ได้เป็นจังซั่น คือกันกับคนตาดีไปบอกคนตาบอดว่าบ่แม่นหมู่นำกันสับบ่ก็คนเฮานะ มันขัดกับความรู้สึกของคนเฮาพี่น้อง ขัดกับความรู้สึกของเจ้าของ ก็เลยบ่เชื่อ คันตัดความวุ่นวาย จะคันสิให้ตัดความวุ่นวายคือตัดตัวกิเลสนะพี่น้อง แต่คนเฮาบ่บ่เชื่อ เพราะว่าต่างคนต่างตาบอดเด้เนาะ บ่เชื่อคนตาดี คนตาดีคือพระพุทธเจ้าพี่น้องบอดนี่ล่ะ มีคำสร้าง ผู้คนนะคำไปถึงหัวก็ว่าสร้างคือจอมปลวก ผู้คนคำไปถึงท้องก็ว่าสร้างคือกระทบตัดความตัดกิเลสของคนเฮาได้สิบ่มีความวุ่นวายเลยบ่พี่น้อง พระอริยะเจ้าน่ะเพิ่นอยู่ จริงๆแล้วบ่แม่นหมู่นำกันสัมประกอบดอก แต่บักม่ว จริงๆแล้วบ่แม่นหมู่นำกันสัมประกอบดอก แต่บักม่วเพราะว่า บ่ฮู้ความเป็นจริงน่ะ ความวุ่นวายคนของโลกมนุษย์เฮาเสมอเนี่ย คันตัดบางนี้ได้ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เวลาแห่งการฟังธรรมคือเก่า ตาบอดมองบ่ออก บ่เชื่อพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเพิ่นเป็นผู้ตาดี เพิ่นว่าต้นเหตุของความวุ่นวายพูนอยู่ตรงกิเลส คันตัดความวุ่นวาย จะคันสิให้ตัดความวุ่นวายคือตัดตัวกิเลสนะพี่น้อง แต่คนเฮาบ่บ่เชื่อ คนเฮานะ มันขัดกับความรู้สึกของคนเฮาพี่น้อง ขัดกับความรู้สึกของเจ้าของ ก็เลยบ่เชื่อ แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นเป็นผู้ผู้ฮู้แจ้งโลก เพิ่นว่าสร้างคือจอมปลวกก็เลยก็ไปสอนเน้นไปสอนแต่บางนั้นแหละพี่น้อง ผู้คนว่าสร้างคือสอบปุ๋ยก็เน้นไปสอนแต่บางนั้นแหละพี่น้อง ตัดความตัดกิเลสของคนเฮาได้สิบ่มีความวุ่นวายเลยบ่พี่น้อง พระอริยะเจ้าน่ะเพิ่นอยู่ บอดมองบ่ออก บ่เชื่อพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเพิ่นเป็นผู้ตาดี เพิ่นว่าต้นเหตุของความวุ่นวายพูนอยู่ตรงกิเลสใส่หัว แต่ก็ยังบ่เชื่อเนาะ ย้อนคนตาบอดบ่เชื่อคนตาดี มันก็เลยไปกันใหญ่แล้วบัดนี้ บอดนี่ล่ะมีคำสร้าง ผู้คนนะคำไปถึงหัวก็ว่าสร้างคือจอมปลวก ผู้คนคำไปถึงท้องก็ว่าสร้างคือกระทบสบอดนี่ล่ะมีคำสร้าง ผู้คนนะคำไปถึงหัวก็ว่าสร้างคือจอมปลวก ผู้คนคำไปถึงท้องก็ว่าสร้างคือกระทบก็เลยเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน เพราะว่าต่างคนต่างคนตาบอดจากความเป็นจริงคือหยัง คือการกับคนตาบอดไปเถียงกันใต้ต้นบักม่วงพี่น้อง เถียงไปเถียงมาบักม่วงหล่นใส่หัว ความวุ่นวายทั้งโลกเฮาจังซี่คือกันล่ะ ต้นเหตุต้นตอของมันคือกิเลสพี่น้อง แต่คนเฮาบ่เชื่อ แห่งไปสนองกิเลสตัดความตัดกิเลสของคนเฮาได้สิบ่มีความวุ่นวายเลยบ่พี่น้อง พระอริยะเจ้าน่ะเพิ่นอยู่ เป็นคนเฮาน่ะ มันขัดกับความรู้สึกของคนเฮาพี่น้อง ขัดกับความรู้สึกของเจ้าของ ก็เลยบ่เชื่อ ตัดความตัดกิเลสของคนเฮาได้สิบ่มีความวุ่นวายเลยบ่พี่น้อง พระอริยะเจ้าน่ะเพิ่นอยู่ เป็นแก้บ่ถูกจุดเนาะพี่น้อง แก้บ่ถูกจุดแทนที่ปัญหาสิลดลงกับปัญหาเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้อง บอดนี่ล่ะมีคำสร้าง ผู้คนนะคำไปถึงหัวก็ว่าสร้างคือจอมปลวก ผู้คนคำไปถึงท้องก็ว่าสร้างคือกระทบ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เวลาแห่งการฟังธรรมคือเก่า คนเฮาคือกันล่ะ คนเฮาเป็นผู้หลงอยู่ แต่บ่เชื่อผู้รู้อย่างพุทธเจ้า ความวุ่นวายของตัวเองก็บ่จบบ่สิ้นจักเทื่อ คันตัดความวุ่นวาย จะคันสิให้ตัดความวุ่นวายคือตัดตัวกิเลสนะพี่น้อง แต่คนเฮาบ่บ่เชื่อจากความเป็นจริงคือหยัง คือกันกับคนตาบอดไปเถียงกันใต้ต้นบักม่วงพี่น้อง เถียงไปเถียงมาบักม่วงหล่นใส่หัว บ่เชื่อผู้ตาดีอย่างพุทธเจ้าพี่น้อง ที่แต่ละในโลกนี้แต่ละความคิดบ่คือกัน ก็ย้อนว่า คนตาพี่น้อง เรื่องคนตาบอดคำสร้าง คนเฮาย้อนคนเฮาเป็นคนตาบอดคือบอดทางปัญญา ผู้ความวุ่นวายทั้งโลกเฮาจังซี่คือกันล่ะ ต้นเหตุต้นตอของมันคือกิเลสพี่น้อง แต่คนเฮาบ่เชื่อ แห่งไปสนองกิเลส เพิ่นฮู้ว่าความเป็นจริงมันบ่ได้เป็นจังซั่น คือกันกับคนตาดีไปบอกคนตาบอดว่าบ่แม่นหมู่นำกันสัมบ่ก็คนเฮาน่ะ มันขัดกับความรู้สึกของคนเฮาพี่น้อง ขัดกับความรู้สึกของเจ้าของ ก็เลยบ่เชื่อ ว่าช้างคือจอมปลวกก็เลยก็ไปสอนเน้นไปสอนแต่บางนั้นแหละพี่น้อง ผู้คนว่าช้างคือสอบปุ๋ยก็เน้นไปสอนแต่บางนั้นแหละพี่น้อง ว่าช้างคือจอมปลวกก็เลยก็ไปสอนเน้นไปสอนแต่บางนั้นแหละพี่น้อง ผู้คนว่าช้างคือสอบปุ๋ยก็เน้นไปสอนแต่บางนั้นแหละพี่น้อง เพราะฉะนั้นที่พระพุทธเจ้าชี้ให้น่ะ มันแม่นหมดแล้วพี่น้อง แต่ เพราะว่าต่างคนต่างตาบอดเด้เนาะ บ่เชื่อคนตาดี คนตาดีคือพระพุทธเจ้าพี่น้องไอ้หัว แต่ก็ยังบ่เชื่อเนาะ ย้อนคนตาบอดบ่เชื่อคนตาดี มันก็เลยไปกันใหญ่แล้วบัดนี้ ก็ปุ๋ย จริงๆแล้วมันก็แม่นอยู่แต่แม่นบางส่วน บ่แม่นเหมือนแม่นทั้งหมดพี่น้อง ผู้ละคนก็เลยคำไปถึงหัวก็บอดมองบ่ออก บ่เชื่อพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเพิ่นเป็นผู้ตาดี เพิ่นว่าต้นเหตุของความวุ่นวายพูนอยู่ตรงกิเลสนำเอาธรรมะ มาเว้าสู่เพื่อนๆพี่น้องสุขุสุขคนฟังคือเก่า มื้อนี้ก็สิมาเว้าต่อ เรื่องที่เว้าไปเมื่อวานแล้ว เพราะว่าต่างคนต่างตาบอดเด้เนาะ บ่เชื่อคนตาดี คนตาดีคือพระพุทธเจ้าพี่น้องบอดนี่ล่ะ มีคำสร้าง ผู้คนน่ะคำไปถึงหัว